กาแฟให้เลือกสองตัวอย่างถ้าเป็นกาแฟปกติก็คือจะเป็นคั่วกลางกับคั่วเข้มคั่วกลางก็จะติดเปรี้ยวตอนปลายนิดนึงแต่พอคั่วเข้มก็ไม่เปรี้ยวเลยเพราะว่าจากที่ดูตลาดของคนแปดริ้วด้วยเพราะว่าเขาไม่ค่อยกินเปรี้ยวกัน ก็ไปเลือกมาจาก เหมือน พวกเชียงใหม่อะไรเงี้ยฮะก็ไปแบบ
ก็คือเป็นของเป็นกาแฟไทย
ใช่ก็เป็นกาแฟไทย เพราะว่าเหมือนแบบก็ลองไปชิมชิมดูอ๋อโอเคตัวนี้แหละว่าน่าจะใช่สุดสำหรับเรา หมายถึงเอาตัวเองเป็นหลักทุกอย่างอย่างเค้กมันก็เอาตัวเองเป็นหลักเพราะว่า ก็ชอบรสประมาณนี้ก็อ่ะเอานี่แหละน่าจะโอเค
อืม
ซะส่วนใหญ่ เมื่อวานมีคุณลูกค้ามา
อืม
เคยมาครั้งที่แล้วได้สีน้ำเงินไปเขียนจำได้ว่าเออเขาเคยได้สีน้ำเงินไปแล้วอ่ะงั้นเอาสีแดงให้เขาจะได้ไม่ลงรูปเป็นแบบซ้ำ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
ละเอียดมาก
จำ เพราะว่าแบบว่าเหมือนอยากให้เขาแบบว่า enjoy กับร้าน บางทีก็แบบถ้าคนไม่เยอะก็ให้เลือกเลยอยากได้ทานแบบไหนอะไรยังไง แบบให้เล่นไปเลย ชั้นสองก็เหมือนทำเป็นออฟฟิศแล้วก็ที่ให้คนขึ้นไปถ่ายรูปเล่นเพราะว่ามันออกแนวเป็นแบบสตูดิโออ่ะเลือกได้เลยอยากเก้าอี้แบบไหนจัดเอาเลยชอบแบบไหน
อืม
อืมเพราะอย่างแสงมันโชคดีที่แสงเข้าพอดี
แต่สวย แสงสวย
แสงธรรมชาติเยอะ
ข้างข้างบ้านก็สวยด้วย
อ่ามันปรับแสง